ท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอ ท่านผู้กำกับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ท่านนายก แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ครับ ผมขอ
ขอสักนิดนะ
พูดใน ระเบียบวาระที่สามข้ออื่นๆนะครับ
เคล็ดลัง
ที่ใช้คำว่าหารือ เมื่อกี้ผมจับประเด็น ของท่านรองได้ว่า ให้เรา สืบสวนโรค ก็เหมือนตำรวจดูหน้าผมนะครับ ว่าผมเป็นโจรหรือเปล่า เหมือนกับเราดูคนไข้ ว่าคนนี้เป็นโรคหรือเปล่า ไม่ใช่ครับดูไม่ออกครับผมอาจจะเป็นขี้ขโมยหน้าตาหล่อก็ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเดดไลน์ไว้ว่า วันที่สามสิบพฤษภา เราต้องเป็นศูนย์ แล้วก็ท่านมีมาตรการออกมาว่า ใครไม่ใส่แมส ปรับ สองหมื่น บาท โดยให้ท้องถิ่น ทำป้ายไวนิล เตือน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผมอยากได้มีภาษาพม่าด้วย
อ๋อวันนี้ผมไม่ว่างครับ
นะครับ เพราะว่า
มีประชุม
ชุมชนพม่า มีหลักเป็นแสน
ครับครับ
ครับ
ครับครับ
ท่านไม่ต้องไปเตือนเขาอะครับ
ฝากฝากไว้ที่ทำการนะครับเป็นอะไรอ่ะ
ถ้าวันนี้ กำนันรัศดาเตือน หลังจากนั้น
ฝาก ฝากไว้ที่ทำการ
ผู้ใหญ่มาเจออีก ผู้ใหญ่ก็ต้องเตือนอีก เพราะนั้นไม่รู้จบ
ไม่ที่ทำการอยู่ข้างสถาเรือรัชดา
ผมอยากให้ จับ
ครับ
ปรับ ขั้นต่ำ หกพันบาท
ท่านท่านชาวบ้านเลยท่าน
นะครับ แล้วก็ให้ออกสื่อเลย ว่าอำเภอเมือง โดยฝ่ายปกครองโดยฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำงานอย่างเข้มข้น แล้วถ้าท่านจะตรวจสอบโรค ท่านปูพรมเลย เครื่องไม้เครื่องมือ เอาที่ไหน พละกำลังของคนพร้อม แต่เครื่องไม้เครื่องมือ ค่าเบี้ยเลี้ยง อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เรายังไม่ได้พูดว่า มันจะเอามาจากที่ไหน อันนี้ผมขอพูดประเด็นหารือนะครับ อาจจะว่าผิดถูกแต่ก็ขอแสดงความคิดเห็น ในฐานะ ที่มานั่งฟังอยู่ด้วย ถ้าท่านตั้งเป้าหมายไว้ว่า ตรวจเข้มข้น อำเภอเมืองมีเตียงอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเตียง ถ้ามันเกินจากนั้นน่ะ ตอนนี้ ผมได้รับข่าวข่าวว่าท่านนายกรัชดา กำลังทำงบ ทำเตียงภาคสนาม ที่ราชภัฏอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็นสามร้อย ถ้ามันเกินกำลังอะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่า วงที่หนึ่งวงที่สอง ถ้าผมสัมผัส ติดโรคผมเข้าบ้าน ที่บ้านผมมีโอกาสติดหมด แต่ท่านอย่าลืมว่า ช่วงที่เราไม่ยอมปิดเมือง ในเทศกาล สงกรานต์ ไอ้ความรู้สึกเนี้ย มันไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นผู้ว่า แต่ถ้าผมปิดเมืองวันนั้นน่ะ ท่านผู้ว่ากับ ฝ่ายปกครองจังหวัดอาจจะไม่มีที่ยืน เพราะว่ามีผู้ประกอบ การที่เป็นพรรคพวกเรา ที่พอมีรายได้ ที่คนเข้ามาเที่ยว และตั้งใจมาเที่ยวแล้ว แต่ถ้าเราไปปิดเมือง มันก็จะเป็นเรื่อง โดนด่าอีก เราไม่พูดถึง ในเมื่อเขากลับไปแล้ว แล้วมีพื้นที่สีแดง เข้ามาเที่ยวในเกาะ ภูเก็ตของเรา อาจจะนำเชื้อโรคกลับมา เข้ามา ทุกคนกลับ แต่เชื้อโรคมันติดใจ มันอยากอยู่ภูเก็ต โดยที่ไม่รู้ไปอยู่กับใคร เขาบอกว่าโรคพวกนี้ สามารถแสดงอาการได้ หลังจาก สิบสี่ วัน แล้วโรคนี้ มันไม่ใช่หูฮั่น มันเป็นโรคอังกฤษ ซึ่งไม่แสดงอาการ ว่าเราเป็น เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มันก็เลยมาแล้ว น่าจะถึงจุดสูงสุดของมัน ว่ามันต้องแสดงอาการแล้ว วันนี้วันที่เจ็ด ผมขอเสนอแนะนะครับ ท่านท่านรอง ผมอยากให้ปิด ปิดเขต ยอมเจ็บกันสักกี่วัน เพื่อให้ทุกคน ทำงานใช่ครับ ใช่ครับ แล้วท่านอย่าลืมว่า คนที่รับเชื้อ แล้วผ่านด่าน checkpoint เข้ามา เขามีเชื้อ แต่เรา swab เขายังไงก็แล้วแต่ เราก็ไม่ตรวจไม่พบ พอไม่พบ เขาเข้ามาหากิน เข้ามาอยู่ กลับมาถิ่นฐานเดิม ผมก็ว่ามันมันไม่สิ้นสุดอะครับ ในเรื่องการเอ็กซเรย์ เกาะภูเก็ตของเรา เพราะนั้นถ้าท่านจะทำ ยอมเจ็บสักกี่วัน เพื่อเราจะเปิด ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ผมว่า สามสิบ วันที่สามสิบ มันทำยากนะครับ ถ้ามาตรการยังไม่เข้มข้น ทุกคนยัง